เด็กน้อย ยากไร้ ไร้ทรัพย์สิน เติบโต บนดิน ขาดข้าวปลา อาหาร เฝ้าฝัน วันพรุ่ง สดใส เบิกบาน มนุษยธรรม คือแสง แห่งทาง ชูใจอ่อนบาง ด้วยรักสืบสาน ช่วยเหลือ โอบอุ้ม เอื้อเฟื้อ เจือจาน เด็กไทย ทั้งบ้าน คือหนึ่ง ดวงมาร อย่าปล่อย ให้เหงา ไร้สิทธิ์ เทียมใคร เขาคือ อนาคต ชาติไทย วันใหม่ หากเมตตาเกื้อหนุน ทุกดวงใจ เด็กไทย จะสดใส ด้วยรัก ยืน ยง